ถามแน่ นิ่นครับผม แต้มที่สี่ครับ
ใส่เข้ากันนี่เลย เข้ากันนี่เลย ต้มปลา
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่นานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานา วันนี้เช่นเดิมผมตกปลาหาอยู่หากินคือเก่าครับ นี่มาตกปลาครับผมณคลองพระอุดมครับนานา จุดนี้ก็บ่ได้มานานแล้วครับผมลองมาครับผม ว่าสิคือบ่จุดนี้ ปกติก็ไปแต่คลองเกียคลองขุดใหม่ครับนานา มาเปลี่ยนแผนมานี่มาคลองพระอุดมบ้าง เพื่อมีปลาใสสวยๆมาให้ ให้ชมครับ โอเคครับนานาก็มาลุ้นน้ำกันครับเหยื่อที่ใส่มันนี่เป็น น้ำหมักผลไม้รวมครับผมผสมกับ ผสมกับเหยื่อหมักปลารวมครับ มันนี่ก็มาครับนานอตครับผมนานา นานอตคนผูกขันครับผม เพื่อติดกันที่เคยมาตกน้ำกันแต่ก่อนครับผม นี่ครับนานอต ดีครับผมมันนี่มันมาตกชิงหลิวครับ สิคือว่ามันเนี่ยได้แต้มแล้วมันเนี่ย ไอ้สองแล้วมาแต่เช้า
เงียบเลยเรือเลน
เจ้าก็เรือมาสองสามคันครับนั่นน่ะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ ปลามันก็สีตื่นๆเนี่ยจังหน่อย ตอนนี้ปลาก็ยังไม่ทันเข้าครับ ครับก็ตีหนาดินไปหกคันครับผมตีไปทางซ้ายทางขวานำแน่ ครับก็มาลุ้นกันครับจุดนี้สิมีแต้มบ่ครับนั่นน่ะ เออ แต้มแรกแต้มแรก นักคนไหนคือตัวเป็นไงครับ แต่ทอดนี่ละ ว้าว ครับนั่นน่ะ แต้มแรกครับผมปลาตะเพียนใส่ทอดครับ สะสมแต้มไปก่อน หน่วยใหญ่ก็ว่ากันเวียด ครับนั่นน่ะปลาตะเพียนครับผม ใส่แดดเดียว แต้มที่สองครับนั่นน่ะ ผ่านไปเกือบชั่วโมงหนึ่งครับผมจังใดที่สองเนี่ย ใช้เวลาพอสมควร เงียบครับนั่นน่ะ เพียนหางแดงครับนั่นน่ะ แต่แดดเดียวครับผมโอ้แต้มที่สาม ปลากินห้างครับนั่นน่ะ อยู่ไปเรื่อยๆครับผม ได้งานเข้าอีกแล้วได้งานเข้าอีกแล้ว ครับนั่นน่ะปลากับค่อนข้างกินห่างครับผม นี่ก็ได้สามแต้มครับเช่นเดิมครับ สามแต้มมีแต่ใส่แดดครับนั่นน่ะสามชั่วโมงผ่านไปครับนั่นน่ะเงียบครับครับผมอยู่คลองพระอุดมครับ อ่าผมว่าสิง่ายไหมครับนั่นน่ะ นี่ครับปลาสามตัวครับนั่นน่ะ ไปครับผม ไป ประพานเนาะครับจุดนี้เปลี่ยนไม้ก่อน ครับตั้งกล้องล่างตั้งกล้องครับลงเบ็ดแล้วเมื่อกี้นะครับปลากินล่ะ เฮ้ยเบิ่งกับปลาหยัง ครับนั่นน่ะแต้มแรกครับผม ตีลงข้าวเดียวกินเลยครับ มันหมานครับนั่นน่ะเราจะเปลี่ยนใส่ทอดอยู่ครับ อ่า ล่างต่างกล้องเกือบพระท่าน อ่ะที่รุ่นมาลุ้นกันไม้ไหมครับนั่นน่ะกล้องพุดใหม่ครับผม สิคือบอกกับมาลุ้นกันครับจุดนี้ นี่จุดนี้ก็เคยมาตกแล้วครับรอบนึงครับก็ ได้ไหมยาย ได้ตัวเดียวเนี่ยหางาน ปลาหน้าหนาวไม่ค่อยกินอ๋ออะไรวะ สองครั้งแล้วนะเนี่ย ตั้งอย่างเงี้ย ไม่อยู่ อืม ว้า ใหญ่แท้ โอ้ ถึงเรื่องแรง ครับนานาโอ้เกาะหางอีก ไม่ได้กินนะเนี่ยมันเกาะมาเฉย ครับนานาสภาพอากาศบ่ค่อยเป็นใจเลยครับมื้อนี้ ทั้งลมทั้งหนาว ปลาก็กินค่อนข้างห่างครับจุดนี้ ลง เหยื่อตัวนี้ก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆแล้วครับนานาประมาณแต้มเดียวคือเก่าครับผม <laughs> โอ้ยจุดใดก็คือกันหมดเลย ต้องทำใจครับนานาตกปลาหน้าหนาวหมู่บ้านยังดีกว่านี้อยู่หมู่บ้านครับนานา มื้อนี้บ่ค่อยผ่านปานใดครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามครับนานา ลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆครับผม สิได้แต้มเพิ่มบ่สิได้ลาบสิได้ทอดบ่มื้อนี้ <laughs> ติดตามชมครับ ครับนานา แดดเดียวครับผมปลาตะเพียนหน่อย ครับนานา นิ่นครับผม แต้มที่สี่ครับ ผมมาเนี่ยแหละครับนานา ผมตกปลา ครับนั่นน่ะนี่ขยะผมเก็บได้อยู่แถวนี้ครับผม ส่วนหลายก็ ถุงเหยื่อตกปลาครับนั่นน่ะ ครับถุงเหยื่อตกปลาครับเนี่ย ก็ฝากให้ด้วยครับเรื่องขยะครับนั่นน่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมว่ากลับนะครับผม ก็ทิ้งไว้เต็มเลยครับข้างคลอง เห็นแล้วก็ งดเก็บบ่ได้ครับนั่นน่ะ ฝากให้ด้วยครับผม เรื่องขยะครับเนี่ย มามาได้ก็มีแต่ขยะครับนั่นน่ะบ่ว่ากันเก็บเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านไปทิ้งนะข้างทางครับนั่นน่ะถังขยะข้างทางครับนั่นน่ะนี่ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งครับผม ห้าโมงเย็นครับ อยู่นี่ก็ประมาณสามชั่วโมงครับนั่นน่ะ สามสี่ชั่วโมงก็ได้ปลาสี่แต้มครับนั่นน่ะแล้วก็หลุดไปก็หลายตัวอยู่ครับ วัดบ่ทันแน่วัดหลุดแน่ครับนั่นน่ะ คันมาแต่เช้าจะได้หลายอยู่ครับจุดนี้คิดว่านะครับนั่นน่ะ ว่ามานี่ก็หายนี่ก็บ่ายสองแล้วครับผมโอเคครับนั่นน่ะก็ เหลืออยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับผมก็จะเก็บเบ็ดแล้วครับก็จะกลับบ้านค่ำๆแน่จักหน่อย ก็ลุ้นมั้งครับตอนค่ำๆเผื่อมีปลาเข้าครับ ครับนั่นน่ะ ครับผลงานมื้อนี้ก็ บ่ค่อยผ่านปานใดแต่แต่ว่ากับแมวครับผม ครับสี่แต้มก็ จะไปทอดครับผม พอได้ทอดพอได้ลาบอยู่ดอก บวกกับปลาตะเพียนตัวเก่าอยู่ห้องก็ จะไปลาบแล้วครับเบิ่งลักษณะแล้วลาบดีกว่าเนาะครับนั่นน่ะ โอเคครับไปเบิ่งครับจัดเมนูหยังแซ่บๆมื้อนี้ ครับนานาเนี่ยเอามาลงน้ำครับมันแห้งครับนานาแล้วก็จะมาก้อยครับ ใส่ข่าตะไคร้ครับเพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนครับ ครับนานาคั่วจนสิแห้งแล้วก็เอาข่าตะไคร้ออกครับผม ครับนานาเอาข่าตะไคร้ออกแล้วครับผมที่นี่ก็ คั่วไปเรื่อยครับจนมันแห้งครับ ครับนานานี่ก็ เสียเวลาก้อยแล้วครับผมมาเครื่องปรุงก็มีครับมะนาวครับ กับต้นหอมผักชีครับแล้วก็ หอมเปรย์หรือผักสะระแหน่แหละแล้วก็ ไอ้หอมผักกะแยงผม เอามารวมกันนะครับแล้วก็มีบักนาวครับนานา นี่ผงชูรส น้ำปลาครับเนี่ยครบเซต พริกข้าวคั่วพริกผงครับนานาอ่ะ พร้อมก้อยแล้วครับผมครับแรกก็บีบบักนาวลงก่อนครับผม ตามด้วยพริกผง ผงก็ผมช้อนหนึ่งพอดีครับ ใส่อีกนิดหนึ่งน้อยหนึ่ง อ่าเผ็ด ตามด้วยข้าวคั่ว ครับข้าวคั่วข้าวเหนียวครับนั่นนะ ปรุงลงไป ช้อนครึ่งพอครับผม ตามด้วยผงชูรสครับ ปรุงตามใจชอบเลยครับนะ นี่ผมก็ถือว่าบ่หลายปานใดดอกครับส่ำนี้ อ่านี่ครับผม ครับต้นหอมครับ ครับ เติมน้ำปลาน้อยหนึ่งครับผม พอใส่เกลือไปแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นเนื้อปลาตะเพียนปลานิลครับผม ครับก้อยโอ้ยหอมครับ โอ้หอมบอกเลยครับนั่นน่ะหอมข้าวคั่วครับผม ต้นหอมผักชีต้นหอมเปรย์หอมหยังครับผม โอ้สีสัน ไปกินนะครับนั่นน่ะ ว้า ชิมเบิ่งครับผม อืม ผ่านครับแล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยวจะหน่อยกินข้าวครับผม ออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยเค็มๆนิดหน่อยครับนี่แหละครับของหมัก ผ่านครับนะ ครับส่ำนี้ก็อิ่มแล้วครับนานา เมนูง่ายๆของผมครับ กับ ก้อยปลานิลปลาตะเพียนครับนานา แล้วก็ผักนี่ครับ ผักหลายอย่างอยู่ครับผม ครับกินข้าวนำกันเด้อครับนานา ครับเมนูสไตล์สายลมบ้านทุ่งครับผมหาเองทำเองกินเองครับผม ครับก่อนจะกินข้าวก็ก่อนอาหารจักหน่อยครับ เพิ่มพลัง เพิ่มความแซ่บ จวดครับนานา ครับก้อยปลาแซ่บครับนานา อืม ผ่านผ่าน ครับข้าวเหนียวครับ โอเคครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่งสวัสดีครับ